สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้จะพามาชม เหรียญสร้างบารมี ของหลวงปู่มหาศิลาครับ มีเนื้อทองแดง กับทองแดงกะไหล่เงิน เดี๋ยวเรามาลงกล้องดูกันนะ ดูเหรียญทองแดงก่อน เขตใบหน้าหลวงพ่อคม เป็นธรรมชาติเหมือนมีชีวิตจริงเลย ดูลายผม เป็นเส้นสวยนะ ตัวหนังสือเด้งๆเลย ดูอะไร สวยเป็นธรรมชาติ จุดแรกเลยที่ผมอยากให้ดูตรงแว่นตาด้านซ้ายของหลวงปู่เนี่ย ตรงนี้ ในนี้ จะมี กลมๆในสี่เหลี่ยมในช่องสี่เหลี่ยม เห็นไหม เห็นไหมไม่กลมๆเล็กๆกลมๆ แล้วอยากให้ดูในตาหลวงพ่อในตาซ้ายหลวงพ่อ ในดวงตา มันก็มีแววตาเป็นแบบ เป็นแว่นตาอีกอันหนึ่งอ่ะ สวยมีแว่นตาซ้อนอยู่ มันเป็นแววตา มาดู ทองแดงครับ เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหม มีกลมๆ ในตาหลวงพ่อดู เห็นไหมคม แล้วก็เหมือนมีแววตาเป็น แว่นอีกอันหนึ่ง แล้วซอกหูเนี่ยต้องคม ตรงเนี้ยจะมีสายเส้นผมอยู่2เส้น3เส้น ตรงนี้ต้องคม เล็กและคม เห็นไหม เห็นไหม ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งตานี้ก็ต้องดูตรงมุมตานี้ มุมตาด้านขวาหลวงพ่อ นะ มีเส้น สองเส้น สองเส้นขีด ออกไปทาง ขาแว่น แล้วก็เปลือกตาหลวงพ่อแตกเป็นสามแฉกเห็นไหม นี่แฉกหนึ่งนี่แฉกหนึ่งนี่แฉกหนึ่ง ลายผมตรงข้างแว่นนี้ต้องเป็นเส้นอย่างนี้ เล็กและคม เดี๋ยวดูเลยนี่ เห็นไหมข้างหู ข้างแว่นตรงนี้ เส้นคมๆ2เส้น3เส้น เราดูตาของพ่อของเนี่ย เห็นไหม มีเส้นขีดออกไปขาแว่น2เส้น แล้วก็เปลือกตาพ่อไป3แฉก ข้างหูต้องผมต้องคมเป็นเส้นอย่างนี้ เดี๋ยวผมดูหนวดของพ่อ ดู อีกอย่างหนึ่งหน้านี้อยากให้ดูตัวโค้ด โค้ดนี่แม้ตรงเนี้ย จะมีติ่งนะเล็กๆคมๆอ่ะ ติ่งคมๆ เห็นไหม ในโค้ด มาดูเหรียญนี่ ดูหนวดพ่อนะ เป็นธรรมชาติ แกะได้สวย มาดูโค้ดใช่ไหม ในโค้ด มีตุ่มเหมือนกันไหมเม็ดเนี่ยเม็ดหนึ่ง คมๆนะชัดไหม คมนะ ตัวหนังสือนี่เป็นแท่งเลย ดูตัวสอสลาสลาย รอยต่อยันเลยจะเห็นชัดเลย รอยขูดแม่พิมพ์ การต่อยันเห็นไหม รอยต่อยัน เนี่ยพระปั๊มธรรมชาติต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหม รอยแกะ รอยปั๊มต้องมี รอยต่อยัน มาดูข้างหลังกัน ดูหนังสือเป็นแท่งสวยเลย ช่างแกะฝีมือดีนะ มีรอยขูด ตรงยันมีรอยขูด บอกให้รู้ว่าเป็นพระปั๊ม อยากให้ดูตัวหนังสือยังไงตรงนี้ เห็นไหมการขูด ยันต่อยันมันจะเห็นหมดเลย ตัวหนังสือเขาแกะ สวยนะ มาดูเลนส์นี่ นะ การแกะการอะไร มีรอยขูดรอยอะไร ขูดพิมพ์ มีกระแสปั๊มทั่วเหรียญนะ กระแสปั๊มแนวขวางอย่างเงี้ยขวางขวางขวาง ตามตัวหนังสือ จะมองจะมีเห็นไหมเห็นไหมจะมีทั่วเหรียญ ทั่วตัวหนังสือเลย กระแสปั๊มแนวขวาง ตามขอบก็มี เป็นสายฝนเลย นะ มาดูข้างหน้าอีกทีนึง ดูหน้าหลวงพ่อเป็นธรรมชาติมาก แกะได้สวยจริงๆโหดูใบหูคมกิ๊บ นี่จะออกลุ้งๆแล้วด้วยเหรียญนี้ เหรียญนี้ก็สวย แต่จมูกโดนไปหน่อย โอเคไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆติชมได้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงขอบคุณครับ อ๋อยัง จะให้ดูขอบตัดอีก เลยไม่ดูขอบตัด ให้ดูขอบตัดเลย เหมือนกันแม่ขอบตัดตัวเดียวกัน แม่สองขีดนี่คมๆ หนึ่งสอง นี่ก็หนึ่งสองเหมือนกัน ลงมานี่ขีดหนึ่งนะ นี่ขีดหนึ่งตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ เหมือนกันตัวตัดตัวเดียวกัน โอเคครับ ขอบคุณครับพี่ๆสวัสดีครับ